สวัสดีนะทุกคน วันนี้พบกับเราแม่บ้านสายติสท์นะ และเรากำลังจะนวดแม่ท้องที่บ้าน เดี๋ยวนวดเสร็จแล้วยังไงเราจะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะ สบายมากทุกคน
สบายไหม
สบายค่ะ
เขาบอกว่าเขาเรียกว่ามาถูกที่ถูกทางมีบุญสัมพันธ์ด้วยกัน จึงได้มาเจอกัน
ค่ะ นวดเส้นดีมากทุกคน คือมันแบบผ่อนคลายมากหลังจากที่ ตึงมาหลายเดือน
อืม
นี่มาถึงตอนท้ายแล้วนะทุกคน สบายมาก นี่ จับไปตรงไหนก็คือโดนทุกจุด <laughs> เดี๋ยวถ้ายิ่งท้องใหญ่จะยิ่งปวดกว่านี้อีกนะทุกคน โอเคนะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เราไปส่งคุณพี่หมอนวดมาแล้วนะ ก็จะมารีวิวบอกทุกคนเนี่ยแหละว่าเราเจอเพจนี้ได้ยังไงอะบอกก่อนนะ no spon จ่ายเองทุกอย่าง search หายากมากร้านนวดสำหรับแม่ท้องอะทุกคนคือมันแบบมันไม่ได้หาได้ง่ายๆอะเพราะว่าหลายร้านเขาไม่รับเลยหลายเพจเขาก็ไม่รับเพราะเขารู้ว่าท้องยิ่งท้องแฝดก็คือ ยิ่งบายอะไรเงี้ยเราเจอร้านนี้จากใน IG นะทุกคนเราเลื่อนๆไถไปอะแล้วมันก็ขึ้นมาชื่อว่า สปา Take Away เราซื้อมาในราคาเขาเรียกว่าอะไรจองมาในราคาชั่วโมงละ599 บาทเราจองมา2ชั่วโมงแล้วก็เราก็จะบอกรายละเอียดพี่เขาว่าเราท้องนะแล้วพี่เขาก็จะถามว่าหมายถึงพี่แอดมินนะเขาก็จะถามว่าเราอะมีโรคประจำตัวหรือเปล่านู่นนี่นั่นเราก็แจ้งเขาไปว่าไม่มีนะไม่มีอาการใดๆแต่ที่สำคัญท้องแฝดหรือไม่แฝดต้องแจ้งพี่เขาด้วยนะเพราะว่าพี่หมอนวดเขาจะได้รู้ว่าเขาจะลงยังไงแล้วก็เส้นมันจะตึงมากกว่าคนที่เขาท้องปกตินะทุกคนแล้วก็ไม่ต้องห่วงพี่หมอนวดก็คือเขามีใบอนุญาตสำหรับนวดคนท้องหรือว่าอยู่ไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เขาเก็บชั่วโมงบินมาเยอะแล้วพี่เขาก็บอกว่าเขานวดคนท้องแบบแทบจะทุกวันเลยแล้วพี่เขาก็จะรู้ว่าจุดไหนห้ามนวดอันนี้เราถามพี่หมอมานะว่าคนท้องเนี่ยห้ามนวดเท้าเด็ดขาดห้ามให้เขากดฝ่าเท้าเลยนะเพราะว่าฝ่าเท้ามีจุดที่สามารถทำให้แทงได้อีกอย่างเนี่ยคนท้องไม่ควรนวดที่เปิดลมอ่ะ <laughs> คืออันเนี้ยไม่ได้ว่าไม่ได้ทะลึ่งนะคือบางทีเวลาเรานวดอ่ะเราจะต้องตดใช่ไหม <laughs> ผายลมอย่างเงี้ยคนท้องไม่ควรนวดเส้นที่สามารถทำให้ตดได้ไม่ควรเปิดประตูลมอะไรสักอย่างเพราะว่าอันตรายต่อลูกมากที่สำคัญเวลานวดไม่นอนคว่ำแล้วก็นวดน้ำมันนะทุกคนมันจะเป็นนวดแบบผ่อนคลายไม่ได้ไอ้นี่มากลงหนักไหมหนักแต่เป็นหนักที่ไม่กระทบกระเทือนต่อลูกด้วยความที่เราเป็นคนนวดหนักอยู่แล้วคืออารมณ์แบบเป็นเด็กติดนวดอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่าไม่อันตรายนะทุกคนแล้วก็พี่หมอนวดเนี่ยตรวจ ATK มาแล้ว แล้วเวลาเขามาถึงเขาก็จะมีฟอร์ม มีเจลแอลกอฮอล์คือไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น แล้วก็พี่เขาก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ใช่ไหมใส่แมสตลอดเวลา ส่วนเราก็ควรใส่แมสเหมือนกัน ทุกคนอย่าถอดแมสนวดนะ แล้วทางที่ดีอะทางฝั่งเราที่เป็นเจ้าบ้านก็ควรที่จะตรวจ ATK ด้วยก็ดีอย่างของเราเนี่ยตรวจอยู่แล้วตลอดเวลา โอเค วันนี้ อยากจะบอกว่าถ้ามี 10 ก็ให้ 10 มี100ก็ให้100คือโคตรดีนวดโคตรดี พี่หมอนวดโคตรดี แอดมินก็ดี เพราะว่าสามารถคุยเขาเรียกอะไรอะ คุยแล้วก็แอดมินตอบเร็ว ทุกอย่างคือทันท่วงทีประมาณนั้นแหละ โอเค โดยรวมชอบมากๆ เพราะเป็นคนชอบนวดอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกฟิน รู้สึกว่าแบบไอ้ที่ปวดคอบ่าไหล่คือมันดีขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดนะทุกคน คือมันผ่อนคลายมากๆ ก็เลยคิดว่าแต่ละเดือนน่าจะเจอฉันอีกแน่นอนจ้ะ มาบอกเป็นข้อมูลว่าแม่ท้องนวดได้ ท้องแฝดนวดได้ แต่ว่าต้องนวดกับพี่หมอนวด หรือร้านนวดที่เขาสามารถนวดคนท้องได้ ไม่ใช่ว่าเมคว่านวดคนท้องได้แต่พอนวดแล้วมีปัญหานะทุกคนต้องดูดีๆ อย่านวดขาไม่ใช่อย่านวดค่ะ อย่านวดเท้า อย่านวดเปิดจุดที่ผายลมได้ เนี่ยมีแค่นี้แหละ โอเค วันนี้ไปแล้ว อย่าลืมนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจของเราด้วยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย แล้วก็ขอให้คุณแม่ทุกคนไม่ปวดคอบ่าไหล่นะจ๊ะ